เฒ่าวัย 87 โดดเดี่ยว อาศัยเพิงเก่าริมคลอง น้ำขึ้นสูงไปพักบนเรือ โดนเจ้าหน้าที่ไล่ลงขู่จะจับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 6 มีนาคม นายสมศักดิ์ ชุมพล ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร รับแจ้งว่ามีคนแก่ไร้คนดูแล อาศัยกับเรือเก่าๆในคลองอีเล็ด ในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลปากน้ำ ริมคลองมีกระต๊อบเก่าๆ และเรือประมงเก่าที่ทางราชการยึดมาจอดในคลองนี้ 3-4 ลำ ซึ่งเพิงพักเก่าที่สร้างมาจากเศษไม้ ลังที่สามารถหาเก็บเอามาใช้ประโยชน์ได้โดยริมน้ำไร้ทางเดิน ต้องใช้ไต่เข้าไปริมน้ำ มีทางเพียงเล็กน้อยสำหรับเดิน ด้วยความลำบาก ในเพิงพักมีชายชรา อาศัยอยู่คนเดียว อาศัยอาหารการกินมาจากชาวบ้านที่นำมาให้กิน ต่อมาทราบชื่อว่า นายแกะอายุ 87 ปี เดิมบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลคลองจาก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มาเป็นลูกเรือประมงในปากน้ำชุมพร สมัยกำนันโสพลรัตนลาโภเป็นกำนันปากน้ำสมัยนั้น และมาอยู่ตั้งแต่อายุ 20 ปี เดิมมีบัตรประชาชน แต่น้ำท่วมหายไปหมด จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่านายแกะเข้าออกซอยซีเฟส 3 นี้เป็นประจำ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเก็บของเก่าขายและใช้เรือพายเล็กๆ หาปลาในคลอง ขายเลี้ยงชีพตัวเองมาตลอด ต่อมาชาวบ้านเห็นหายไป จึงพบว่าไม่สามารถเดินได้ และอาศัยในเพิงริมน้ำ ก่อนหน้านี้ทราบจากวัยรุ่นในซอยที่เห็นและให้ความดูแลช่วยเหลือว่าลุงแกะคลานไปหาไม้ค้ำมาใช้ เพราะเดินไม่ได้ จึงมีคนเอาไม้ค้ำมาให้ลุงใช้ สำหรับอาหารมีคนเอามาให้ และมีชาวบ้านหน้าปากซอยจะสลับสับเปลี่ยนกันมาดูแล และช่วยเหลือตลอดทั้งวัน บางวันข้าวอาหารเหลือมาก ลุงแกะนี้จะโปรยให้ไก่แจ้หรือปลากิน จนปลาและไก่เหล่านั้นติดเป็นนิสัยทราบว่าลุงจะเอาอาหารโยนให้กี่โมง ทุกวันจะมาคอยรอ ด้านชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่กล่าวว่า ลุงแกะเป็นคนสะอาด จะดูแลที่นอนและเพิงพักอย่างดี เรื่องขับถ่ายก็เช่นกัน ไม่เคยใช้คลองเป็นส้วม เมื่อน้ำขึ้นสูง ลุงแกะจะขึ้นไปอาศัยบนเรือประมงที่ทางราชการมาจอดทิ้ง มีหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานที่มาดูเรือก็จะเห็นลุงแกะตลอด แต่ไม่มีหน่วยงานไหนให้ความช่วยเหลือเลย บางหน่วยงานสั่งห้ามไม่ให้ลุงแกะขึ้นมาอยู่บนเรือด้วย โดยจะบอกว่าระวังจะโดนจับนะลุง เพราะทำให้เรือเขาเสียหาย ลุงแกะก็จะลงจากเรือมาอยู่ที่เพิงพักนี้ไม่ขึ้นเรืออีกเลยขณะที่นายสมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 กล่าวว่า หลังจากนี้จะดำเนินการให้ลุงได้มีบัตรประชาชน โดยจะประสานอำเภอเมือง และให้ประสานไปยังจังหวัดตราด เพื่อขอให้ลุงมีสิทธิ์ต่างๆต่อไป และได้มีการประสานไปยังนายบุญลือช่วยเกิด หัวหน้าท่าเทียบเรือประมงชุมพร เพื่อขอที่ดินในการสร้างบ้าน และทำที่อาศัยให้กับลุง และออกแบบให้เหมาะสมกับลุงที่เดินไม่ได้ โดยมีพี่น้องประชาชนคนในปากน้ำช่วยเหลือกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ